구독과 알림 설정까지 부탁드립니다.
สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่จินฮี by Korea บรรยากาศค่ำคืนนี้น่าเสียดายมาก เพราะว่าเป็นวันที่พระจันทร์เต็มดวงนะคะ แต่ดูมืดครึ้มเนื่องจากมีเมฆมาบังค่ะ วันนี้จะมาว่าด้วยเรื่องเทศกาลชูซอกในเกาหลีนะคะ เป็นประเพณีที่สืบทอดกันมาแต่ยาวนานค่ะ หยุดยาวนะคะ สามสี่ วัน โดยมีวันจ่าย วันไหว้ แล้วก็วันเที่ยวค่ะ วันนี้แม่จินฮีเลยจะนำเสนอประเพณีชูศกแล้วก็พิธีทำการไหว้บรรพบุรุษมาฝากเพื่อนๆนะคะ พร้อมทั้งวันนี้เราพาเพื่อนๆมาจับจ่ายซื้อของไว้แต่เนิ่นๆ เพื่อสะดวกสบายเวลาถึงวันจริงก็เริ่มทำได้เลยนะคะ แล้วก็จะนำเอาภาพการทำอาหารมาให้ชมด้วยค่ะตามประเพณีเกาหลีนะคะ ก่อนจะถึงวันไหว้บรรพบุรุษจริงๆ ก็จะมีญาติหรือคนรู้จักค่ะ นำเอาของขวัญ ไม่ว่าจะเป็นผลไม้ ของใช้ต่างๆ มามอบให้ตามประเพณีค่ะ อาหารที่นิยมนำมาทำเป็นของไหว้บรรพบุรุษก็จะมีอาหารหวานคาวผลไม้นะคะ ขนมหวานที่ใช้ไหว้บรรพบุรุษในช่วงเทศกาลชูซอกนั้นขาดไม่ได้เลยนะคะ ขนมตอกค่ะทรงเพนนะคะ เป็นขนมที่ทำมาจากข้าวค่ะ ส่วนอาหารนะคะ ที่ขาดไม่ได้เหมือนกันก็คือต้มคุกนะคะ ต้มซุปเนื้อวัวนะคะ เราก็จะตักใส่ถ้วยแยกไว้ต่างหากนะคะ เพื่อที่จะเตรียมขึ้นโต๊ะค่ะ และที่สำคัญอาหารที่นิยมทำเป็นอาหารไหว้อีกอันหนึ่งก็คือเนื้อปลาชุบไข่ชุบแป้งทอดนะคะ ซึ่งในแต่ละบ้านก็ทำแตกต่างกันออกไปค่ะ แล้วก็ปลาทอด แล้วก็เต้าหู้ทอดนะคะ หน้าที่หลักในการจัดเตรียมอาหารส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นหน้าที่ของลูกสะใภ้นะคะ บ้านไหนที่มีลูกชายเยอะ บ้านนั้นก็จะมีลูกสะใภ้มาช่วยกันจัดเตรียมอาหารกันค่ะ ในสมัยโบราณลูกสะใภ้เกาหลีนี้จะลำบากมากนะคะ เมื่อถึงงานเทศกาลก็จะต้องมาช่วยเตรียมข้าวของ ดูจากในละครซีรีส์เหมือนกันทุกอย่างเลยนะคะ ถ้าบ้านไหนมีผู้ล่วงลับไปหลายคน ก็ต้องทำให้เป็นรายๆไปนะคะ เราก็ต้องเตรียมใช้เวลานานสองวันสามวันก็มีค่ะ พอมายุคปัจจุบันนี้นะคะ ก็เริ่มได้รับความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะคะ ในการทำอาหารหวานคาวผลไม้ ก็มีจำหน่ายค่ะ สามารถไปซื้อจากตลาดมาก็เอามาตั้งโต๊ะทำการไหว้ได้เลยนะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นอาหารที่นิยมทำกันอีกอันนึงนะคะ เขาเรียกโกชีค่ะ ซึ่งประกอบไปด้วยต้นหอม แฮม หัวบู แช่อิ่มนะคะ แล้วก็ปูอัดนะคะ นำมาชุบแป้ง ชุบไข่ทอดทำเป็นแผ่นติดกันนะคะ หลังจากเตรียมอาหารเสร็จแล้วเราก็มาเตรียมล้างผลไม้กันค่ะ มีผลไม้มีหลากหลายชนิดด้วยกันนะคะ มีลูกแพร แอปเปิ้ล ผลไม้ องุ่นนะคะ พุทราเกาหลี แตงเกาหลี แล้วก็ส้มนะคะ ก็ เอาที่สำคัญค่ะ หลังจากล้างเสร็จแล้วเราก็นำมาจัดเรียงขึ้นโต๊ะนะคะ อาหารที่เราเตรียมไว้เอานำมาขึ้นโต๊ะให้หมดเลยนะคะ หลังจากนั้นก็จะทำการไหว้ค่ะ จัดให้เป็นหมวดหมู่แล้วก็เป็น ตำแหน่งที่ตั้งวางนะคะ เสร็จแล้วหลังจากที่ไหว้เสร็จแล้วนะคะ ก็จะมาไหว้ต่อที่หลุมฝังศพหรือว่าสุสานเกาหลีนะคะ ซึ่งเป็นที่เก็บกระดูกบรรพบุรุษค่ะ เขาเรียกว่าหนับโกดังนะคะ ก็ บริเวณภูเขาเตี้ยๆเขาก็จะรวมกลุ่มกันนะคะ ก็ซื้อที่แล้วก็นำมาตั้งสุสาน ไว้เพื่อที่จะเก็บกระดูกบรรพบุรุษไว้ตรงนี้ค่ะ จะมีรายชื่อผู้เสียชีวิตที่เป็นล็อกๆนะคะ
여기가 큰아버지.
บรรยากาศข้างนอกก็ดูสวยงามนะคะ มีนก บินว่อนเลยค่ะ ไม่น่ากลัวเหมือนบ้านเรานะคะ คลิปนี้ก็ได้นำเอาเทศกาลชูซอกนะคะ ก็มานำมาเล่าสู่กันฟังค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ก่อนจากกันก็ช่วยเป็นกำลังใจโดยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง แล้วมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ